ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาวงการฟุตบอลอาเซียนได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ทั้งในด้านคุณภาพนักเตะระบบการพัฒนาโครงสร้างลีกและแนวคิดการบริหารทีมชาติประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติเร่งลงทุนอย่างจริงจัง ทำให้ภาพจำเดิมที่ทีมชาติไทยเคยยืนหนึ่งในภูมิภาคเริ่มสั่นคลอน ความได้เปรียบที่เคยมีทั้งเทคนิค ความฟิตและประสบการณ์ระดับนานาชาติไม่ได้แตกต่างจากชาติอื่นมากเหมือนในอดีตอีกต่อไปวันนี้อาเซียนไม่ใช่เวทีที่ไทยจะลงไปเล่นแบบเหนือชั้นโดยอัตโนมัติ แต่กลายเป็นสมรภูมิที่ต้องสู้กันด้วยรายละเอียดเล็กๆทุกจังหวะความภูมิใจเดียวของแฟนบอลไทยในเวลานี้จึงยังคงเป็นทีมชาติ แต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยคำถามว่าอนาคตจะเดินไปทางไหน และเราจะรักษาความเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ไว้ได้หรือไม่ หากมองย้อนกลับไปทีมชาติไทยเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในอาเซียนแชมป์อาเซียนหลายสมัยการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ASEAN Cup และการสร้างนักเตะที่ได้รับการยอมรับในระดับทวีปทำให้แฟนบอลเชื่อมั่นว่าไทยคือศูนย์กลางฟุตบอลอาเซียน แต่ปัจจุบันประเทศอย่างเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์ต่างพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดพวกเขามีระบบเยาวชนที่ชัดเจนส่งนักเตะไปเล่นต่างประเทศมากขึ้นและใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาเสริมอย่างจริงจังผลลัพธ์คือการแข่งขันที่สูสีขึ้น เกมที่เคยชนะง่ายกลายเป็นเกมที่ต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้าย หรือบางครั้งก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แบบเจ็บปวด ในบริบทนี้ทีมชาติไทยยังคงเป็นความหวังเป็นพื้นที่เดียวที่รวมความภาคภูมิใจของแฟนบอลทั้งประเทศไว้ด้วยกัน ทุกครั้งที่นักเตะสวมเสื้อช้างศึก เสียงเชียร์ยังดังเหมือนเดิมธงชาติยังโบกสะบัดและความคาดหวังยังสูงไม่เปลี่ยนแต่ภายใต้บรรยากาศนั้นความกังวลก็ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาอนาคตของทีมชาติไทยดูไม่ชัดเจนเหมือนเดิม ระบบลีกภายในประเทศยังมีปัญหาเรื่องความต่อเนื่อง การเงินของหลายสโมสรไม่มั่นคงและการพัฒนานักเตะเยาวชนยังไม่สม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อทีมชาติในระยะยาว อีกประเด็นที่สะท้อนภาพฟุตบอลไทยในปัจจุบันได้อย่างชัดเจนคือมูลค่าของนักเตะทีมชาติหรือที่แฟนบอลมักพูดถึงกันว่าแข้งไทยแพงสุด นักเตะเหล่านี้ไม่เพียงเป็นกำลังหลักของทีมชาติ แต่ยังเป็นตัวแทนของคุณภาพฟุตบอลไทยในสายตาต่างชาติ การจัดอันดับท็อป 5 แข้งไทยที่มีมูลค่าสูงสุดในเวลานี้ แสดงให้เห็นทั้งศักยภาพและข้อจำกัดของเรา แม้จะมีนักเตะที่มีมูลค่าสูงและได้รับความสนใจจากต่างประเทศ แต่จำนวนยังไม่มากพอเมื่อเทียบกับชาติที่พัฒนาเร็วในอาเซียน นักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงสุดส่วนใหญ่มักเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในลีกต่างประเทศ หรืออย่างน้อยก็มีบทบาทสำคัญในสโมสรระดับท็อปของไทย พวกเขามีทักษะเฉพาะตัวความเข้าใจเกมและความเป็นผู้นำในสนามซึ่งทำให้มูลค่าทางการตลาดสูงขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อมองในภาพรวมมูลค่านักเตะไทยยังห่างจากนักเตะชั้นนำของเอเชียตะวันออกหรือเอเชียตะวันตกค่อนข้างมาก นี่คือสัญญาณเตือนว่าฟุตบอลไทยยังต้องพัฒนาอีกไกล หากหวังจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงกว่าอาเซียน ท็อป 5 แข้งไทยแพงสุดในปัจจุบันมักถูกคาดหวังให้เป็นแกนหลักของทีมชาติในทุกทัวร์นาเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นรายการอาเซียนเอเชียหรือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกชื่อของพวกเขากลายเป็นความหวัง เป็นจุดขายและบางครั้งก็เป็นภาระเพราะแฟนบอลคาดหวังผลงานที่ยอดเยี่ยมทุกนัด ความจริงคือต่อให้มีนักเตะระดับท็อปเพียงไม่กี่คน ก็ไม่เพียงพอหากระบบทีมโดยรวมไม่แข็งแรง ฟุตบอลสมัยใหม่ต้องการความลึกของขุมกำลัง ต้องการนักเตะคุณภาพในทุกตำแหน่ง และต้องการแผนการเล่นที่ยืดหยุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยยังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงของอาเซียนยังสะท้อนผ่านสไตล์การเล่น ชาติคู่แข่งหลายทีมมีความแข็งแกร่งทางร่างกายมากขึ้น เล่นเกมเร็วเพรสซิ่งหนักและมีวินัยแท็กติกสูงขึ้นขณะที่ไทยเคยโดดเด่นด้านเทคนิคและการต่อบอลบนพื้น แต่หากไม่ปรับตัวก็อาจเสียเปรียบในเกมที่ต้องปะทะหนัก ความท้าทายของทีมชาติไทยคือการผสมผสานจุดเด่นดั้งเดิมเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ เพื่อให้สามารถรับมือกับคู่แข่งที่หลากหลายได้ ในแง่ของอนาคตคำถามสำคัญคือเราจะสร้างนักเตะรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนแกนหลักปัจจุบันได้หรือไม่ ท็อป 5 แข้งไทยแพงสุดในวันนี้ล้วนมีอายุเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา หากไม่มีการเตรียมความพร้อมนักเตะเหล่านี้อาจหมดช่วงพีคพร้อมๆกันและทีมชาติจะเข้าสู่ช่วงรอยต่อที่ยากลำบาก การลงทุนในระบบเยาวชนการให้โอกาสดาวรุ่งลงสนามในระดับสูง และการสร้างเส้นทางให้นักเตะไปเก็บประสบการณ์ต่างประเทศ คือปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดทิศทางในอนาคต ความภูมิใจในทีมชาติไทยยังคงอยู่ แต่ไม่ควรถูกใช้เป็นข้ออ้างในการหยุดพัฒนา แฟนบอลเริ่มมองเห็นความจริงมากขึ้น ว่าการเป็นเจ้าอาเซียนไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเดิม และหากไม่ปรับตัวเราอาจถูกแซงหน้าอย่างถาวรการยอมรับความเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้จากคู่แข่ง คือก้าวแรกขององค์การกลับมาแข็งแกร่ง ในอีกมุมหนึ่งมูลค่าของนักเตะไทยที่สูงขึ้นก็เป็นสัญญาณบวก มันสะท้อนว่าฟุตบอลไทยยังมีคุณค่า ยังมีนักเตะที่สามารถยืนในเวทีนานาชาติได้ หาก